เรื่องของลูกหนี้คุณจะตั้งลูกหนี้เท่าไหร่คุณก็ไปดูในโจทย์ครับ ค่างวดที่ถึงกำหนดชำระคุณดูนะครับ ตรงนี้คือจุดสำคัญครับ ค่างวดที่ถึงกำหนดชำระเนี่ยเราจะเอามาตั้งเป็นลูกหนี้ใช่ไหมครับยี่สิบแปดล้าน จากโจทย์เมื่อกี้นี้เราก็ตั้งเป็นลูกหนี้เหมือนกันถูกไหมอ่าข้อนี้ก็เหมือนกันเราก็ยังตั้งตั้งที่ยี่สิบแปดล้านเหมือนกันนะครับเนี่ยผมก็เดบิตลูกหนี้ยี่สิบแปดล้านเหมือนกัน แต่คุณดูนะครับ ผมไม่ได้เครดิตมูลค่า งานที่เสร็จแต่ยังไม่รับเงินยี่สิบแปดล้านเห็นไหมถ้าไอ้ตัวอย่างของเมื่อกี้เนี่ยล้างออกเข้ากันเข้ากับเดบิตเลยถูกป่ะแต่ทำไมผมถึงไม่ล้างออกยี่สิบแปดล้านก็เหตุผลก็เพราะว่าไอ้มูลค่าของงานที่ทำเสร็จเนี่ยมันมีแค่ยี่สิบล้านเอง คุณจะไปล้างออกยี่สิบแปดล้านไม่ได้ คุณก็เลยต้องล้างออกแค่ยี่สิบล้าน เนี่ยที่เท่าที่มันเคยมีอยู่ ก็เลยเป็นที่มาของการเครดิตมูลค่านี้แค่ยี่สิบล้าน และผลต่างมันจะกลายเป็นแปดล้านตรงนี้แปดล้านตรงนี้มันคืองานอะไรครับ งานที่ยังไม่เสร็จนะ คือเราไม่สามารถจะไปบอกว่ามันเสร็จได้เพราะมันงานงานมันยังไม่เสร็จก็เลยบันทึกว่าค่างวดที่ยังไม่รับรู้เป็นรายได้เพราะมันยังไม่เสร็จไงก็เลยโชว์ด้วยยอดแปดล้าน ดังนั้นตรงนี้ดูให้ดีว่าเรามีไอ้มูลค่านี้เท่าไหร่ เราจะล้างมันออกเท่าที่มันเต็มที่ก็คือเท่าที่มันเคยมีเท่านั้น นะแล้วส่วนต่างค่อยบันทึกเป็นค่างวดที่ยังไม่รับรู้เป็นรายได้